จริงๆแล้วอ่ะบางคนก็จะสงสัยว่าทำไมแวร์โซชอบโพสต์ของานชอบโพสต์ของาน
ครับ
คือว่าโตมากับวงการบันเทิงว่าเป็นนางแบบเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนักแสดง ว่าทำมาหากินเป็นอย่างเดียวคือการในอยู่ในวงการนี้ โครงการของว่าตอนนี้คืออยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ส่งคนดีเขาไปเรียน take course ที่เมืองนอก อะไรสักอย่างหนึ่งหรือ ถ้าถามว่าพออยู่ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีเข้ามารับเชิญแค่2เรื่องเรื่องละ 2-3 ตอน 3-4 ตอน
อืม
ก็เล่นเป็นแม่ทั้ง2เรื่องแต่ว่าแม่คนละบุคลิกคนละ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอย่างตอนนี้มันไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยคือเรายังมีภาวะเครียดไหมครับว่าเฮ้ยเราจะยังไงต่อดีถ้ามันแบบมันไม่
มันก็มีค่ะว่ามันก็จะคิดว่าเฮ้ยแล้วอนาคตอะ
เออ
อนาคตอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามบอกคุยกับคุณหมอแล้วก็พยายามบอกตัวเองว่า เอาวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนละกันอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเอาวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะไม่งั้นมันจะยิ่งกลายเป็นว่าไปกระตุ้นไออาการซึมเศร้าที่พี่ว่าเป็น
อ๋อ
ให้มันลามกันไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ดีแล้วเชียร์จะหายแล้วเชียร์แล้วก็มาเจอโควิดมาเจอภาวะแบบว่างานน้อยเครียดไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเงินเก็บก็หมดเพราะว่าช่วงที่ไม่มีงานเราก็เอาเงินเก็บเรามาใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันมีแต่รายจ่ายมันไม่มีรายรับไงคะ ซึมเศร้าที่เป็นอยู่ตอนนี้มันมากระตุ้นเรื่องของความเครียดว่าฉันจะอยู่ยังไงในวันต่อไป
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากอยู่ แต่ฉันต้องอยู่
เพื่อ
เพื่อลูกนึกออกปะคะแต่ฉันไม่ได้อยากอยู่ แล้วเราก็ต้องฮึบตัวเองว่าทำยังไงให้เราแบบว่าอยู่ให้ได้อะโดยที่เราไม่ได้อยากจะอยู่กับมันกับชีวิตนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะบางคนก็จะสงสัยว่าทำไมแวร์โซชอบโพสต์ของานชอบโพสต์ของาน
ครับ
คือว่าโตมากับวงการบันเทิงว่าเป็นนางแบบเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนักแสดง ว่าทำมาหากินเป็นอย่างเดียวคือการในอยู่ในวงการนี้แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยไม่ลองทำอะไรว่าเปิดร้านขายของขายนู่นขายนี่ขายนั่นออกบูธตามที่เขาดาราเข้าไปกันน่ะเยอะแยะค่ะ
ครับ
แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จไงเราก็คือเราทำธุรกิจไม่ถนัดเราไม่ใช่มีหัวทางด้านนี้เพราะฉะนั้นเราทำได้อย่างเดียวคือการแสดงเราก็เลยต้องโพสต์ของานแสดงแล้วบางคนเขาไม่เข้าใจเขาจะแบบว่าเอ๊ะแวร์โซขอโพสต์ของานแสดงละของานแสดงอีกละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งงานแสดงที่ว่าได้ส่วนมากก็จะ เป็นรับเชิญ พอรับเชิญมันก็ไม่ได้มันก็เป็นเบี้ยหัวแตกใช่มันแล้วก็มีบ้างไม่มีบ้างมันก็ไม่ได้แบบว่าต่อเนื่องไงคะแต่ถ้ามันมีเป็นรับเชิญแต่ว่าต่อเนื่องเนี่ยมันก็โอเค
ไม่มีเรื่อง ครับ
เราก็ยังพออยู่ได้เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ทุกวันน่ะค่ะแล้วก็โครงการของเราตอนเนี้ยคืออยากเก็บเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ส่งคนดีเขาไปเรียน take course ที่เมืองนอก
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ที่เราคุยกันเอาไว้ใช่ไหมว่าอะไรคะ แคนาดา
อาใช่ค่ะจริงๆตอนนี้ก็มองกันไว้อยู่ค่ะเนื่องจากว่ากฎหมายของแคนาดาเขามีออกมาในรูปแบบของการที่ว่าถ้าคุณไปเรียนที่นั่นหรือว่าไปศึกษาที่นั่นเนี่ยเขาสามารถออกเหมือนกับว่าเป็นสัญชาติรองรับสัญชาติให้เราได้เลยว่าสามารถไปเป็นคนที่นั่นได้เนื่องจากว่าแคนาดาเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเรื่องประชากรในประเทศเขาที่มันลดลงจากด้วยสาเหตุต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมองๆกันไว้อยู่ว่าในอนาคตถ้าเป็นไปได้ถ้าสามารถเก็บตังค์กันที่นี่ได้สักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะไปที่นู่นกัน
ต้องก้อนโตๆด้วยนะ
ใช่มันก็ต้องก้อนโตๆนะต้องมีทุนหน่อยความพร้อมของทั้งสองคน
<laughs> ใช่เพราะ มันต้องจ้างงานเยอะๆแล้วเก็บเงินให้ได้ก้อนโตๆแล้วก็ไปทำงานแล้วคนดีเขาก็ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเราไม่มีตรงนี้เราไม่มีบัดเจตตรงนี้เราก็ต้องรอโครงการที่เราคิดเอาไว้เราก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่าง
ไม่นอยค่ะอ่านก็ผ่านๆก็พออ่านเสร็จว่าโซขอแต่งงานขอแต่งงานอย่างแรกของานเราก็โพสต์เลยทุกครั้งว่าของานแสดงนะของานแสดงนะ
แบบ
ก็คือเราก็ทำงานแลกเงิน
ใช
อืม
ใช่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าของานอะไรเรื่อยเปื่อยไร้สาระไปคือว่าเน้นว่าของานแสดงนะเพราะว่าถนัด
่
ครับ
ทำงานแสดงใช่ไหมคะบางคนเขาก็แบบว่าไปขายของออนไลน์สิขายนู่นขายนั่นกัน พอเอาของมาขายออนไลน์เขาก็ไม่ซื้อเขาก็ดีใจด้วยนะขายของออนไลน์โอเคแต่ไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราโพสต์ตลอดเราคือเราถนัดวงการบันเทิงวงการแสดงมากที่สุดเราของานแสดงเราไม่ได้ของานอย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบหยาบๆไหมแบบว่าเออเม้นไม่เม้นกับเราแบบนี้จังเลยอะไรเงี้ย
ไม่อ่านค่ะ
อ้าวไม่อ่านเลย
<laughs> ไม่สนใจค่ะเพราะอ่านไปมันก็เท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เขาบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจวิถีชีวิตของเราก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็โอเคอ่านผ่านๆไปไม่คิดมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนไปตอนนั้นเพราะอะไรครับทำไมงานเราถึงแบบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันมาช่วงโควิดด้วยไงคุณโควิดวงการเงียบไปหมดเลยเห็นไหมคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพี่วาเนี่ยเล่นละครอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นรับเชิญเสียส่วนใหญ่ก็คือเรื่องหนึ่งมี6ตอนบ้าง8ตอนบ้างมันไม่ได้เต็มเรื่องใช่ไหมคะแล้วพอมาโควิดเนี่ยก็คือเปิดกล้องต้นปีปิดกล้องปลายปีอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันแล้วหลังๆมันก็เว้นห่าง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 บางทีถ่าย4ตอนถ่ายเดือนเดือนละฉากอะ แค่นั้นเองเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆหายหายหายพอมันหายมันหายไปเลยไงแล้วก็อย่าลืมนะว่าโลกเราทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบเร็วมากแล้วเด็กรุ่นใหม่ Influencer รุ่นใหม่แล้วก็เดี๋ยวนี้มีแต่คนสวยๆหล่อๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งแบบว่าไม่รู้สวยหล่อกันมาจากไหนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราหายไปวูบหนึ่งเนี่ยคนอื่นก็ขึ้นมาแทน อะไรประมาณนั้น
อยากจะ อยากจะผลักดันลูกเข้าวงการ
อย่างตัวหนูโดยส่วนตัวจริงๆแล้วก็คือเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของงานในวงการบันเทิงอยู่บ้างนะคะแล้วก็อาจจะด้วยเพราะว่าช่วงที่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ได้ทำเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงที่ยังเด็กเกินไปแล้วก็อยู่ในช่วงวัยคาบเกี่ยวด้วย
ช่วงกำลั ง เด็ก ใช่เปลี่ยนวัยผลัดวัยกันเด็กก็ไปสู่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็รู้กันอยู่ว่าถ้าแบบถ้าเราถ่ายซีรีส์ถ่ายละครถ่ายหนังอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการ continue ในเรื่องของช่วงวัยใช่ไหมคะตอนนั้นช่วงที่เหมือนกับเป็นช่วงที่หนูแบบสูงขึ้นเรื่อยๆหรือโตไปแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
เสื้อผ้าใส่ไม่ได้
ก็เลยต้องแบบหยุดไปก่อนช่วงหนึ่งแต่ว่า
continue ไม่ได้ก็เลยต้องหยุด
จริงๆตอนนี้ก็พร้อมกลับมารับงานแล้วค่ะถ้าทางผู้ใหญ่คนไหนที่เหมือนกับสะดวกใจหรือว่าสนใจก็ยังสามารถติดต่อได้เสมอค่ะก็ทำงานกันทั้งแม่และลูกค่ะ
จ้างได้ทั้งคู่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วจริงคนดีเขามีความสามารถทางด้านการแสดงมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นลูกแวร์โซแล้วแวร์โซผลักดันหรืออะไรเลยตัวเขาเองอะมีของเขามีของของเขาอยู่แล้วเขาแสดงได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่รอโอกาสเท่านั้นเองถ้ายังไงก็ให้โอกาสน้องคนดีกันด้วยนะค
ได้ทั้งคู่
ค่ะ
ะ
ก็คือ
ถ้าถามว่าพออยู่ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีเข้ามารับเชิญแค่2เรื่องเรื่องละ2-3ตอน3-4ตอน
อืม
ก็เล่นเป็นแม่ทั้ง2เรื่องแต่ว่าแม่คนละบุคลิกคนละ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีค่ะว่ามันก็จะคิดว่าเฮ้ยแล้วอนาคตอะ
เออ
อนาคตอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามบอกคุยกับคุณหมอแล้วก็พยายามบอกตัวเองว่า เอาวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเอาวันนี้ให้มันดีที่สุดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะไม่งั้นมันจะยิ่งกลายเป็นว่าไปกระตุ้นไอ้อาการซึมเศร้าที่พี่วาเป็น
อ๋อ
ให้มันลามกันไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันนี้ก็พยายามอยู่กับวันต่อวัน
อ๋อแปลว่าตอนนี้ก็ยังรักษาเรื่องโรคซึมเศร้าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนแรกก็ดีแล้วเชียร์จะหายแล้วเชียวแล้วก็มาเจอโควิดมาเจอภาวะแบบว่างานน้อย เครียดไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเงินเก็บก็หมดเพราะว่าช่วงที่ไม่มีงานเราก็เอาเงินเก็บเรามาใช้ใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันมีแต่รายจ่ายมันไม่มีรายรับไงคะ
อย่างซึมเศร้าตอนนี้ที่เป็นอยู่คือมันกี่เปอร์
ตอนนี้ซึมเศร้าที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมากระตุ้นเรื่องของความเครียดว่าฉันจะอยู่ยังไงในวันต่อไป
อ๋อครับ
แต่จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากอยู่ แต่ฉันต้องอยู่
เพื่อ
เพื่อลูกนึกออกเปล่าคะแต่ฉันไม่ได้อยากอยู่ ต้องแล้วเราก็ต้องฮึบตัวเองว่าทำยังไงให้เราแบบว่าอยู่ให้ได้อะโดยที่เราไม่ได้อยากจะอยู่กับมันกับชีวิตนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเลยจากก่อนหน้านี้เป็นซึมเศร้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วพอมาเจอภาวะวิกฤตนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแบบใหม่เลยก็ต้องแบบว่าอะอยู่ไปวันๆอย่าไปคิดกังวลถึงอนาคตข้างหน้าเพราะไม่งั้นมันจะยิ่งกดดันเรากดดันเราแล้วมันจะยิ่งแบบว่าไปทำให้เรามีความรู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะไปกระทำอะไรที่มันแบบว่าไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลึกๆข้างในใจมันแบบใช่
อย่างวันนี้ก็คือกินยารักษาอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ก็ยังทานยาอยู่จ้ะ ก็ให้หาอะไรทำที่มันผ่อนคลายแล้วก็ให้ฟังเพลงฟังข่าวฟังอะไรหรือทำอะไรก็ได้ที่แบบที่เรารีแลกซ์ที่เราแบบว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากพี่วาจะเป็นคนบอกหมอเองแหละว่าพี่วาก็จะเปิด ไอ้พวกยูทูบไอ้พวก เฟซบุ๊กทิ้งไว้ใช่ไหมคะแล้วก็จนหลับไปเลยเปิดเป็นเพื่อนฟังไปเรื่อยๆแล้วก็หลับไปเลยแล้วก็พยายามคิดวันต่อวันไม่คิดอะไรไปไกลไม่คิดเยอะไม่คิดมาก
ครับ
น้องนอนให้กำลังใจทุกวันเลยค่ะ
คือ <laughs> ก็ด้วยความที่ว่ามันอยู่ด้วยกันน่ะค่ะแล้วก็มันก็ติดตามการรักษาติดตามสถานการณ์ติดตามอาการมาตลอดอะเนาะเราก็คือมันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นครั้งแรกจนกระทั่งเขาดีขึ้นแล้วแล้วเขากลับมาเป็นใหม่การวิธีการให้กำลังใจสำหรับหนูมองว่ามันยังเป็นอะไรที่เหมือนเดิมๆนะคะแต่ว่ามันต่างคนต่างต้องปรับความคิดกันด้วยทั้งคุณแม่ที่ก็ต้องมาปรับความคิดใหม่ว่าอะเขาอาจจะต้องไม่วางแผนระยะยาวแล้วให้โฟกัสกับชีวิตที่แบบอยู่ใน
<laughs>
กรอบของตัวเองมากขึ้น ในขณะที่หนูเองก็จะต้องเป็นคนที่เลิกคิดแบบวันต่อวันแล้วไปคิดให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันเลยเหมือนแบบต่างฝ่ายต้องสลับกันไปด้วย
เอา ง่ายๆ เราสองคนจะมีคำพูดว่าไอ้คนที่ไม่อยากอยู่เนี่ยต้องคอยแบบเอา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 คอยเชียร์ up คนที่อยากอยู่ไอ้คนที่อยากอยู่นี่ก็
เป็น claim energy ค่ะเป็น energy ที่แบบ
มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะสลับกันเราก็เลยบอกว่าคนดีเราจะต้องรับผิดชอบหน้าที่แล้วนะสวิชกันได้แล้วนะเพราะว่าแม่เองอ่ะก็เหนื่อยนะคนดีเองก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างไม่ใช่ให้คนป่วยไปนั่งแบบว่าเอาสิเอาสิทำนู่นทำนี่ไปแบบใช่ไหมคะไป
สวิตช์กันได้แล้วใช่
cheer up อะไรอย่างเงี้ยดีใจค่ะที่ว่ามีคนเป็นห่วงเป็นใยเราก็มีหลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แบบว่า ก็พูดคุยเหมือนเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าไปขายของออนไลน์เห็นว่าไปทำอะไรเงี้ยดีใจด้วยนะมีอะไรให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีละครละเคินให้เล่นก็ดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมีงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ให้กำลังใจ
อย่างเราตัวครับ
ขอบคุณมากค่ะยังไงฝากงาน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ
ถ้าบอกว่าพี่มาสุดตอนนี้ก็คือไม่จะไม่ลงทุนขายอะไรอีกแล้ว
ไม่ขายแล้ว
เข็ดแล้วเข็ดแล้ว
ขายมาสารพัดอย่างเจ
เลี่ยงดีกว่า ค่ะ
อยู่เฉยๆดีกว่า
เข็ดสิคุณไม่งั้นนะถ้าเกิด เขากำหนดมาให้เราขายของนะป่านเนี้ยประสบความสำเร็จไปตั้งนานแล้วเพราะขายมาหลายอย่างมากแล้ว
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็คือขายแล้วก็เจ๊งขายแล้วก็ขาดทุนขายแล้วก็ไปไม่รอด
นะ
แล้ว
อืมอืม
ก็ให้เรา
ครับ
รองานแสดงเพราะเหมือนมันจะวูบๆเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาจะวูบๆก็มีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า นับรวมๆแล้วกี่ธุรกิจที่เราเคยทำไปแล้วแบบ
โอ๊ย
เกิน 10นะ
ขายเสื้อผ้าขายเครื่องประดับขาย
<laughs> โอ้ โห โอ้โห
อาหาร
อาหารขาย
เบเกอรี่ก็ขายมาแล้ว
เบเกอรี เยอะแยะมากมาย
โอ้โห ครับ
เปิดหุ้นกับเพื่อนเปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านอาหารก็ไม่รอด
ก็ไม่รอดเลย โอเค
อาศัยดวงคนอื่นยังไม่รอดเลยอะคิดดูแล้วกัน <chuckles> เออก็เลยแบบว่าไม่ฝืนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะโอเคจ้ะ อืมอืม โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุ
ครับ
ะ
ณนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ